เหี้ยลากมาแดกเลยนะ
ดูสกิลแม่งดิลากมาแดกลากมาแดก
เดี๋ยวจะกินข้าวหัวตัวเหี้ยจะกินนะ
ลากลงลากตกเข้าเข้าไปแดกในน้ำมาเลย
โอเค จะรู้
เอาขวามีนะ
มันมีแข่งตัวเดียวนะ
บางทีกูก็งงกับไอ้คีปปู่นี่นะเว้ยบางทีวงมันใหญ่บางทีวงแม่งเยอะเล็ก
แต่
เลยเลยเลยคือเลย
มันมันเออมันมันยังมันยังอัพไม่มันยังอัพไม่สำเร็จเลยมันต้องรอมีรูนมันถึงจะโอเคตอนนี้
กูก็งงกับแพท
มากินเลยได้ไหม
เมดเก่งลงล่างนะระวัง
รูนน่าจะอีกอาทิตย์กว่าๆพี่แจม
ต่อไปลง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 
เมดน่าจะโซน
มานากูหมด
รวบแม่งได้นะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยิงให้
เดี๋ยวคิดว่าหยุดหลุดแล้วนะ ตอนนี้แต่โลกขับรถลงเป็นเป็น
เน่าเน่าเน่าเฮียมานาหมดไอ้เฮีย
มีมานาหมดเลยวะกูรู้ว่าตัวมันไม่ใช่มานานะ
ไอ้เหี้ยเปลืองยิบหายดิไอ้เหี้ย
ออกนี่หาหาอยู่นู่นแล้วไปนู่นแล้ว
น่าเอาขวานไหมเอาเผ็ดเออ
โอ้ยเอาหลักหลักกันหมดได้นะ
เนี่ยหมดอือเลย
อ่าดักดักดักเมดขากลับเอ้ยแต่เมดเหมือนมันเดินมันเดินมันเดินอ้อม
มามาเคลียร์เคลียร์ ไปเคลียร์ปกติอ่ะมา
เอาไป
ต้องฟิกนะเว้ยถ้าจะเอาเมดเนี่ยต้องฟิกนะเว้ย
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไปเคลียร์ปกติเลยเคลียร์เคลียร์
ลงตรงไหน
อยู่ไปเลยอยู่ไปเลย
สี่แล้วนะสี่แล้วนะ
มีคนมาคนมามันไม่กล้าเดินมาเดินมาเลือกให้
มีโตโร่เนี่ย
เนี่ยมุดมันนี่มุดมันนี่
แพนด้า โตโร่ตรงนี้แพนด้าตรงโน้น
เออ เติมนะโอเมนเติมกล่อง
โอ้ยมาเดินอ้อมเป็นกิโลเลย
มันไม่เช็คนะไอ้เมดเช็คละเห็นละ
กูมาละ
โมอยู่มาดูหน่อย
เลือกให้แล้ว
มันเห็นแล้วนะ
อยู่ในพวกนั้นน่ะพวกพวกนู้นน่ะ
ดูเหรอดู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 
แทงวัวแทงวัวแทงวัวแทง
ดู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 หน่อยดิ
เอ้ยโอเมนไปโอเมนไปโอเมนไปโอ
วันปัดกูวันปัดกูวันปัด
มาใส่ไปเลย
ดูดูดู
ไม่ถึงไม่ถึง
ลงหมดเลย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 
วันติ๊ก
ไม่ถึง
เมน
วันติ๊ก
เราเราฟิกแล้วเรามาฟิกแล้วเรามาฟิกแล้ว
โอ้
โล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 ออกมาก่อนถอยถอย
เอามามามา เอ้ยพัดดูดิ
ไม่แวนไม่มีฟิกไลท์พอแล้วพอฟิกฟิกงัดงัดแวนแม่ง แพนด้าโลแพนด้าเจ็ดมันมันหายไปเลยนะย่ำแล้วนะ
เอ้ยดูผมหน่อยดูผมดิ
ได้ได้ได้
เราโดนปักเราโดนปัก โตโลควิด
เฮ้ยล่างหมด
เอ้ยผมไม่ตายผมไม่ตายแล้วไม่
เจ็บแล้ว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 
ที่มันไปอยู่ใจเย็น
แวนไม่มี
ตัวกลางดง โอ้ยเอา
กลางวงล้อมมากลางวงล้อมเออ
เอาเอา
อะไรวะ
ไม่ได้มันยังอยู่อีกเหรอมันไม่กลับหรอวะ
โอ้ย
เพื่อน มันมันจะมาเอาผมเฉยเลย หมื่นจัด
ไอ้ยืนไว้เหี้ย
นี่ครับฟ้า
ย้ำแวนเนี่ยแวนไม่มีฟิกอ่ะมีดีนะ
พร้อมเสมอ
ว่าแล้วไม่ต้องจับกูไม่เป็นไรดีนะไม่ตาย
จับแล้ววิ่งหนีเฮียกูรู้
เคลียร์กลางเคลียร์กลางเลยเล่นเล่นบนเนี่ย
รอรอรอ
ตอนนี้กูทำมิ่งลงไปล่าง
หน้าหน้าหนาหน้าหนาแทง
ไม่อยู่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ ไหนวะอยู่นี่ปะวะอยู่นี่อยู่นี่
ถึงเงินไหนจัด
ไม่เจอแวนเลย
มันอยู่ในป้อมมันอยู่ในป้อม
รอดัก
ไอ้เหี้ย
หลอดเวฟเข้าไปให้ทางนั้นนะ
พี่มาแน่
มามากูมากูมากูมาใส่ดิ
ร่วงอ่ะ
ใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
เฮ้ย
มีปูออกออกออก
ไอออมโดนฟิตไปทีนึง
ไม่ไม่ไม่
รักละ
ออกมา
ตายตายตาย
เอาดิเอาดิได้ไหมไป
เฮ้ยผมไก่ว่ะพี่
มามามาได้ถึงมา
ให้ให้ออมเล่นนะ
เห็นไหม ไม่ตาย
ผมเลยไม่ตายว่ะ
ไม่ใจเย็นนะแวนแวน
เรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่ได้
กลางให้เดี๋ยวเกียร์กลาง ไป
กลัวไม่ทันไงเมื่อกี้รีบบินไปเลย
ต้องเล่นบินชนชนตัวนะถึงจะชุดเดียวแตก
แปะ
อีก
แปะ
เนี่ย
แปะแปะ แพนด้าตรงกู
โลกได้นะ
ไม่อยู่นะ อีกกี้หายอีกกี้หาย
แปะ แปะ แปะแปะ
เลย
เจ็บมาก
โอเมนหายวะอ๋ออยู่นี่
หรือมีสกิลอะไรป่าวะ
มีท่าหนึ่งที่ผมแปะใส่ป้อมไปแล้ว
เอาได้ ลงลงมาดังได้
ดูให้อยู่
เอามาตอนไอ้ฟ้าได้แหละไป
อยู่เลยตรงนี้ในแพนด้าเนี่ย
กูหมดตัวกูลากูลากูลา
เมนมันอยู่บนปะ
ไปเก็บ
ไม่เห็นนะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
นั่นเก็บเวฟก่อนเก็บเวฟก่อนเก็บเวฟก่อน
ไม่เห็นไหม
เดิน
โอเคโอเคโอเคเว็บได้เลยพี่
ลงลงได้เดินลงมาแล้วนะ
โอเค
ไหวแล้วเว้ยถ้ามันลงมา เอาได้เอาได้
อะไรอะไรวะ
มาเยอะมี
ได้มันไม่ไหว โอ้โอ้ยขัดไป
แวนฟิกแวนฟิกฟิกพร้อมพี่ปุ่มเลย
ดูให้อยู่นะ
แล้วก็เลย
ได้ได้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ซิกซิกกูกูไปกับมันอ่ะเซอร์กูมาไปกับมัน
เทสเทสหาแดกแวนได้นะเว้ยแวนไม่ฟิก
เออ
ก็เอาไอออมขึ้นมาบินยัดคาป้อมตายเลยนะแล้วก็
ได้ได้
เนี่ยแล้ว
ผมเด็กอยู่เลย
ไม่เห็นเลยดิเอ้ยเมฆโผล่กลาง แต่ลมหาย
บินยัดชุดเดียวไม่น่าตายนะของมือ
ก็เราเว็บเข้าไปให้
ยัดคาป้อมหน้าตาย
อิโตโร่นะเว้ย
ไม่ไหววะ เอ้ยแต่ขอป้อม
ต่อ ต่อไปตอนนี้
เปิดปั๊มได้
ขอป้อมขอป้อมอะ
กูรับกลางให้กูรับกลางให้เราเล่นบอลแล้ว โอ้ยอะไรคีแว่นการ์ด
เฮียเหลือสองร้อยห่วย คนมันจะแตกแล้วออฟคอสเพย์แล้ว
หักเลย
ไอ้แพนด้าแพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บ
เดี๋ยวบินไล่ฮะ
พอพอพอ
สาวสาวแล้ว
พอพอ
แพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บ
มังกรได้เท
มามามา
ตัดหยุดไปสัก ทรัพยากรทิ้งให้หมด
มันมาแล้วดิเจ้าของมา
เอาคนก่อนนะถ้ามันเข้ามา
อติห้าวิตอน
ดึงดึงดึงอย่าเพิ่งเดินนะเว้ยดึงกันหยุดกันหยุดกัน
เออโอเมนโอเมนเอียงขึ้นนะไม่แน่ใจว่าไปกลับว่า
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เล่นมาเลยมาเลยมาเลยมามาดิมาดิ
เดี๋ยวต่อให้แล้วเดี๋ยวต่อให้แล้วไป
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
เฮ้ยมันฟิกออกแล้วมันฟิกออกแล้ว
เอ้ยกูกูโดนกูโดน โอ้กูโดนอะไรอ่ะ
ออกมาออกมาไม่ไหว
เออกูรอดได้ไงเนี่ย พระเจ้า
กูโดนอะไร ไอ้เหี้ยมังกรพวกมันปะเนี่ย
ไหนกูตายเนี่ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ลงไว้ล่ามันลง
หิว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 เอ้า
อันตีสิบวิ
มันหมดมันหมดมันหมดยี่โอเมนหมด
ปิดดิปิดดิปิดดิ
กูมาแล้ว
คนได้ไหม
กินใส่ไหม
แวนบนนะ
เฮ้ยพี่ยุเฮ้ยแพนด้าพวก
อะไร
โอ้ยเชี่ยอะไรแพนด้าโดน
โอด
โอ้ไม่
ไม่เอามึงอ่ะ
อ่า
เยอะหมดแล้วเยอะเยอะเยอะ
ดูแหวนปะวะ
ตาย
อ่าน
อ่ะหมดหมดเหมือนกันพี่
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
หาแหวนอยู่
ไม่เมดเลยนะเมดติดไปแล้วนะ แปดนาทีแปดสี่สิบแปด
พี่อยากมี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 เชื่อมไหม
เฮ้ยลงมาช่วยรับได้นี่ระเบิด
เดี๋ยวบอล เปิดมาเลยเลยไหมเอา ไป
กิ้งออกกิ้งออก
แม่งดักอย่างเงี้ยนะ
โดนยมคาบ้านลูก
ไม่ได้ไม่ได้ดักอุบาท
เคลียร์ละเว็บอะ
ให้แวนลงไปแวนไป
อย่าอุบาทเกิน
แข็งใช้ได้นะเว้ยอีกี้มีแข็งคนเดียว ใช้ได้นานแหละ
รับต่ำเลยเหรอ
โอ้ยไม่มีขับเลย
ยังฟาดฟ้านะโอเค
เอาละ
ไอ้วัววัว
เนี่ยเมด เมดนะเมดไม่มีฟิด้ารอกระทืบเมดหรือเยี่ยเมดตอนนั้นมีแข็งหลบระวังดี
วัวไม่เห็นวัว ดูได้ดิ
กำลังไป
มาอยู่มาอยู่ เขียนไม่ได้ไหม
เออมามา มันฟิกแล้วมันฟิกแล้ว แวนฟิกแวนฟิก
เสียบเดี๋ยวอาบากูเตะ
ดูแหวนมี
ๆไอ้กำลังไปครับ
แหวนอยู่พวกนี้ข้างหน้าผม
กีบกลางกีบกลาง
ไล่ยิงแม่งไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วอือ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 
เคลียร์ทำเคลียร์ทำเคลียร์ทำไปไหนนะ
ยิงวัวอยู่
เดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวบินไล่ให้รอป้อมนะ
เฮ้ย
โอ้โหโดนย่ำ
พี่พี่ผมรับไม่ได้วะ
กลางกลางกลางเอามามาโอ้แบบไม่รอเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เยี่ยมหมดแล้ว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 
เกียร์แล้วเกียร์แล้วเกียร์แล้ว
ได้แล้ว
เป็นลามเลย
เฮ้ยเป็นไรนะ
เฮ้ยโอเมน
แวนแวนแวน
ปักแล้วโอเมนปักแล้วนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวมา
หน้าบินยัดแวนไปเลยเมื่อกี้
ผมอยากไปแล้วไม่ตาย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยกินใส่ไปเลย
เฮ้ยโอ้เฮ้ย เสียสติโอ้เยี่ยมันไม่ไหวกูมันต้องลุม เฮีย
เป็นล่างเข้า
เว้ยถ้าโอเมนมันไม่ได้แม็กของการกายภาพดีนะ
ทีมแพ็คขนาดนั้น
เรากูกระหน่ำมันกระหน่ำกูมันกระหน่ำกูมันโฟกัสกู
ต้องให้กัปตันเปิดให้ก่อนวะ เล่นง่ายกว่า
เออ
คือบนสุด
ตาเล่นความกบแล้ว แต่ตัวเขาดี
หาแดกกับกบหาหาแดกกับกบอยู่ตอนนี้
ไม่เห็นนะมันมืดไปเลย
โซนมาแรกมีโซนมังกรโซนมังกรโซนมาแรก
เอาดังเลย
ไม่ได้สอนผมเดิน
นี่วะ
มันอยู่เนี่ย
ฟรีนะ
ตัวอะไรอะไรก็แบบ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
เคลียร์กลางไปแล้วดักได้
ดูดิ โอเมนเลยเอาฟ้ามาเลยเดี๋ยววนลงมา
ไป
บนก่อนไม่
ต้องรอไอเกียบนวะแมนบนแตกแน่
ไปอยู่ไปอยู่
ดูดูหน่อย
แฟนอยู่ล่างไม่รู้เอียงไปคนหนึ่ง
อยู่จ้า ตีกันสองคนได้ไหม
นะครับเรียกลงลง
ตีละ โอ้ยหมดละ
เกียร์หาง
เขาไม่อยากให้เราอะ
เป็นมดอยู่
มันมาไงเนี่ยแวนแวนมันอยู่ข้างข้างตัวเล็กอะ
เดี๋ยวก็ลงมึง
โอเมนโอเมน
ไม่อยากให้ก็ลงมึงไอ้เหี้ย
ต้องเคลียร์ก่อนเลยก่อน
โอเมนซ้ายระวังโดน
เออเออกูจะโดน
มามามา
กูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้
จับแล้วโอ้
ดูดูแวนดูแวนไอ้พอดพอดพอดกูอ้ยู่
แล ว
มีเกียร์สองตัว
ดูดูหลังก่อนดูหลังก่อนดูหลังก่อน
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะยังไม่ฟิกออกกูอีก
เออแปด
โอ้
ควายแล้วมันไม่ตาย
คุยหกจิต
ไม่ได้ทำอีกเน่าเน่าเน่า
สิบสองแวน
เออบินไปอย่างเกียร์หรือว่ายังไม่ได้บิน
ยังผมผมแดดออกเห็นมันมาเยอะไง แล้วมารับไม่ทัน
แล้วแวนล่อตลอดโอ้โห
โอมันวิ่งมาเติมก่อนหรือว่าเซอร์ที่วิ่งคือหลังหลังระเบิด
ผมก็บอกแล้วนะว่าโอเมนแอลซ้ายนะ
ครับผม
แจ้งแล้วนะไม่ใช่ไม่แจ้ง
ตุยกับตุย
ระวังกันหน่อย
หายตัวแล้วเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาดึงไว้ ลาดาฟ้า
คือพักเลยนะ รอเลือดดูรอเลือดดูไป
นี่แหวนแม่งมีฟิกตลอดเลย
ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีสิบสองสิบสองนาทีแวน
เล่นก่อนมันมีฟิกได้ปะไม่งั้นกูไม่ไหวนะ
สเกอร์มันกี่นาทีแล้ว
ไอ้ติงกี้เมดเดี๋ยวแข่งนะ
สองสิบสอง
งานอยู่ไหนวะไม่โผล่ติดแล้วติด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 นู่น
มารับเลนวะ พี่พี่พี่ด่าเข้าอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ยเฮีย
เคลียร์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 โม่กันเคลียร์โม่กันเลย
ตรงกลางเคลียร์
คอมเมนต์ล่าง
เออ อะไรอะ
สวย
ตูดมือ
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
ยำกระหม่อม อ๋อไอ้กี้เหรอ
ไม่ไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ย่ำกูอะไร
ให้ลองโดนตัดนะ
อะไรเกมบั๊กไม่ปรับ damage โอ้กี่ตัว
ตัวหยัดได้ไหม ตัวเดียว
ตายเปล่า
ปักโป๊ะ
สวย
เขารอดกับพระเจ้า
เยี่ยม
สี่
รอกับพระเจ้า
โอ้
เรามังกร
อันนี้การ
เอ้ยนำไปไอ้นั่นหน่อยดิพี่พี่ชาย
ตีเก้าเยอะ
รั่วว่ะรั่วว่ะตอนนี้รั่วว่ะ
เอาคนนะเอาคนนะ
มีฟิกแล้วแวนแวนแวนมีฟิกแล้ว
ต้องดู ดูดูหน่อยนี่กันเนาะ
โอ้ย
ไอ้กลางกลาง
หิวมหาราชามหาราณีหิว
กลางเข้ามามาตีกลางหน่อยดิมันมากันไม่กันอ่ะไม่กันไม่ทันอ่ะ
ได้
เอาไม่ฟิกไปแล้ว
โอเค
คือออมบินให้ออมตามมากูปิดด้วย เนี่ย
เออ
บนได้นะนี่บนได้นะมียา
เดี๋ยวป่าอย่างนี้
เยอะไปว่ะพี่
ไม่กูไม่อยู่กูไม่อยู่นะ
เว็บเว็บเว็บเนี่ยต้องฟิกวัวเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวตีป้อมไม่ไหวนะ
อยู่ไปไงตีปั๊มเนี่ย
กูไม่อยู่ด้วยกูไม่อยู่ด้วยมันไม่ครบนะทำร่างอยู่ทำร่างอยู่
ป้อมพอป้อมพอ ยังไม่
พอแล้ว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 
สองลีนะมันมาหมด
มึงอะไรกันเล่นแรงกันเหรอติดแรงกัน
โอ้อุบาทอุบาทอุบาท
อยู่ได้ทำบนปะ
อืมจะทำให้
อุบาท
เดี๋ยวดูให้งั้นนะแต่โดนปิด
เออมามามา
ควาย
เออเมนู
มีแบบนี้แบบ
แวนแวนมันมีฟิกไอ้เหี้ย
ไม่ได้บอก
ต้องหาซื้อฟิกแวนให้ก่อนอ่ะ กู
เดี๋ยวเดินเข้าไปเลือก
ไม่ได้อ่ะ
จริงมันให้ไงไม่ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเลือกแล้วเลือกรอเลือกอ่ะ
หมดเซตเดียว
เออหรอว่ายังไม่เห็นตัวมันเลยวะ
มันมุดนะระวังนะสามตัว
เดินเข้าไป
เฮ้ยบนบน
พร้อมลั่นแล้วด้วยมีดาบ
ลูกหมดแล้ว ตัวโลโผล่ตัวโลบน
โซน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 อยู่เอาเพื่อเกิดโซน
เดี๋ยวรอ
แต่เอียงกันไปได้
ยังยัง
เอาไหมผมเปิดให้ก่อน
เป็นอะไรก็เยอะนะ
เยอะออกได้ปะเนี่ย
ต้องฟิกว่ะ
เยอะเยอะ
ต้องต้องทำเว็บกัน
เยอะเยอะเอามามา
เดี๋ยวไม่
เอามาก่อนนะเอามาก่อนนะเอามาก่อนนะไอ้ควาน
ว่าขัดใจไอ้เหี้ย
ไม่เหีย
มันใช้เปิดตาไปแล้ว
ต้องถอยนะถอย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 มันเห็นโผล่บนสองมันจะเล่นน้ำฟิกจับนะเว้ย
แนะนำนี่แนะนำนี่
แล้วโผล่เหี้ยอะไร
มามามันจะฟิกจับ
เฮ้ยแทงแทงแทง
มามามา
แทงซะเลยแทงเสียแทงเสียไอ้เหี้ย
ปิดได้นะเว้ยบีบ
ปิดหลังด้วย
ก็ดูดิ
บีบบีบ
ปิดแล้วเนี่ย
จดยังไงครับ
เดินเดินนะเดินเปิดแบบนี้
ไปดูหน่อยดิ
ดูหน่อยดูดูเขาหน่อยดูเขา
ลุกลุก
เฮ้ยผมผมใบหมดผมใบหมดรับอยู่รับอยู่รับอยู่
ตาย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 ยิงอยู่ยิงอยู่
แบนซีแบนซีแบนซี
มันตายมันตายมันตาย
บอกแล้ว
แล้ว
ดู
พี่
เก็บกลางแล้ว
ตัวโลก
บอกแล้ว
เก็บกลางแล้วเก็บกลางเนี่ย
หมดแล้ว
อืมให้เธอจด
จบได้ปะ
โอ้โห
เฮ้ยเหลือหน่อยหนึ่งพวยเหี้ยเกมกระตุก
ค่อยมาดู
โอเคไหม
ย้อนหลังก็ได้
เอาไม่ได้
แล้วก็จะได้คุยกันว่าเราจะทำอะไรดีแล้วพวก
ไม่ได้ก็ทำเลยก็ได้นะถ้าไม่ได้ก็ทำเลย
ไปละ
มันพลาดตรงไหน
เฮ้ยพี่เทสพี่เทสเจน
ทำมาดิ
แต่หลักๆก็คือ
ออกมาออกมาอยู่
อาสามมันเหลือแค่สองตัวก็เกิดได้นะไม่ทำเลยไป
เรื่อง กัก เลนนั่นแหละ อืมเรื่องเดิม
ล่างล่าง
อีแบนจิกะ
แล้วกูก็สอนภาษาไทยนะไอ้เหี้ยมัน
แปด
พวกเรากูดึง
มีเล
รีบเรียน
กูดึงมาให้ได้นะไอ้อยู่
ได้เลย
ฟิกเกอร์ผมตัดแวนให้ได้
พร้อมเติมเต็มเจียนอาการของมึงเสมอ
ล่างอย่ากลางก็ได้บาร์โลล่างล่างกับ ไม่ได้ก็นี่ฮะดาร์กละ
ไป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 ได้เดี๋ยว
ทำร่างสูงไว้มัน
รอรอรอโซนรอ
เรียบร้อย
ทุกคนได้นะมันไม่มีฟิกเกอร์แล้วมันรอดักหลังแล้วก็เดินหมอบคนได้
ขอบคุณนะ
อ่าเอาเลย เปิดเปิดเปิด
ไม่มีอะไรไม่มี
ไปดิ
เอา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 ตัวหน้านะเลือกได้ตัวไหนตัวนั้น
ไม่ตามไม่ทันปะตามตรงนี้ทันปะ
ได้
อุ้ย เห็นผมหน่อยหนึ่ง
เออดูกันหน่อยดิเผื่อเงียบเงียบรอรอหน่อย
ลงบนพุ่มเลย
ดูอยู่ดูอยู่มอร์นิ่งพร้อม
ลงบนพุ่มนี้ รออยู่รออยู่
เออได้ไหมไม่ใช่
โอ้
ตายตายตาย
ตัวตายมันตาย
ได้แหวนได้แหวน
กูต้องถอยนะเว้ยเจ็บมาก
เออเดี๋ยวพันนี้
มีเชื่อมมีอะไร
พอพอ
พอแล้ว
มา
พอพอ
ไหมพอ
มาเอ้ยมาล็อกกูมาล็อกกูมาล็อกกู
กูด้วย
เฮ้ย
อะ
เออออกออก
เฮ้ย
อะไร
กูไม่อยู่
ออกออก
ไม่มีไม่มีโอ้โหเว้ย
มึงอะไรกัน
ออกออกออก กูโดนดึงกูโดนดึง
ไม่จะปล่อยแล้ว
อืมเฮ้ย
เคลียร์ wave ไปแล้วเคลียร์ wave ไปแล้ว wave อยู่ตรงพันตรง
กูเดินอ้อมนี้ทันเอาไว้กูเกิดไม่ทันต้องเดินอ้อมเนี่ยไม่ไม่ไงก็ต้องเล่นสับอ่ะ เปลี่ยนรองเท้ายูเปลี่ยนรองเท้ามันมันมันจะสตันอยู่ตอนซีซี
เอ๊ะ
โอ้โห
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออขายได้เลย
เอ๊ะ
มอร์นิ่งอะขายเลยก่อเกิดเลย ไปเปิดทิ้งหน้าไปสิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
สิบวิ
โอ้ โอ้จบ รั่วคุยเลยเนี่ยไอ้เหี้ย จะไม่ออกว่ะ